ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ พอดีต้นคลิปผมลืมเปิดกล้องนะครับ มันจะไปเปิดก็ประมาณท้ายๆคลิปเลยนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ ช่องกูไม่ลืมเปิดไมค์ก็ลืมเปิดกล้องครับผมแสงส่องไปผ่านด้านหลังต้นไม้ ข้างหลังจะมีอะไรที่เราไม่เคยเห็นอีกมั้งมันก็ถ้าจะตีความ
อีก10 วิเพื่อน
ใช่อีก10 วิ
10 วิเราจะไม่ต้องเดาอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องเดาละแต่เดามันสนุกกว่าไงดูซิว่าใครแต่กูเดานะกูว่าต้องมีหมูหมึกกุ้ง
Peggy 16.
ว่า
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยโคตรอยากดูอะ
เอาว่ะ
ไหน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 เฮ้ยนี่ไงนี่ไงกูบอกแล้วกูบอกแล้วตรงนี้กูบอกแล้ว
อุ้ยเอาว่ะโมจิ
Wields love to shrive clean the hearts of men.
อ่ะเปิดซับด้วยนี่ไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์มือมิเคล่าใช่ไหมมิเคล่า
Nothing more terrifying.
ใช่มิเคล่า
อีกแล้ว
เชียมันคืออันนี้หรือเปล่าเนี่ยไอโครงกระดูกหญิงอ่ะใช่ไหม
มือผู้ชาย
มาวางไว้
เอ๋แท่นน่ะคือ
อุ้ยอุ้ยนี่ไง เอาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เอาแล้วเสียงเพลงแป๊บนึงนะ อันนี้คือ map ใหม่เลยใช่ไหม
เออใช่ map ใหม่เลยดูดิมันมีแท่นกีฬา
เชี่ยมึงดินั่นไงชาโดเป็นทีอ่ะไอ้เกียต้นไม้พังเฮ้ยไอ้เหี้ยหลอมแบบใหม่
ไอ้เผาใหม่
หลอมแบบใหม่ชุดใหม่เฮ้ยใครอ่ะใครวะ
NPC ใหม่อ่ะ
ใส่หน้ากากเยอะจังวะช่วง
เออแม่งดูใส่หน้ากากเดี๋ยวนะอุ้ยเชี่ยนี่โคตรน่าไปไอ้เมืองพิษเมืองพิษปะเฮ้ยเมื่อกี้ครอบครัวใหม่เหรอ
เฮียโอ้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยน่าไปเล่นมากเลยอ่ะอุ้ยเชี่ยโกเลมเจนเย็ดเค
โอ้โห
เฮ้ยตัวแดงไอ้เชี่ยตัวแดง
ขอไม่ใช่บทผู้ไร้มลทินแต่เป็นผู้แพ้สงครามเท่านั้น
เฮ้ยอันนี้มันมาเลกิตไม่ใช่นี่ใช่ไหมมาเลกิตปะโอ้ไม่ใช่ตัวเหี้ยไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ
ต้องสาทุกคนบอก
เฮ้ยใครอ่ะ
บอสใหม่
บอสใหม่เชี่ย
แต่ว่าตั้งตีมันนอนเนี่ย
อุ้ยยัดแม่โคตรเท่อะไรอ่ะไอ้เชี่ยพวกนี้มันอยู่ในครอบครัวของพวก
เฮ้ยฟ้าสีทอง
เดี๋ยวก็เท่
ท่านแม่ปรารถนาจะมอบตำแหน่งราชาใครวะ
เชี่ยไม่ก็เท่
ใช่ไหมนี่เหี้ยนี่ไม่ใช่
เนี่ย
ตัวอะไรวะ
มิเคล่าเหรอ
มิเคล่าเหรอเมื่อกี้ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่า
ไม่น่ามั้งเฮ้ยเวทใหม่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 เชี่ยเวทอุ้ยเจ๊แค่เฮ้ยผมกวาวนี้กวาวนี้กวาวเมื่อกี้
ก็อยากเล่นก็อยากเล่นไอ้นั่นแหละ
เฮีย
เฮ้ยหน้าไม้คัดหน้าไม้คัดเจ๊แค่หน้าไม้คัดหน้าไม้กลไอ้เหี้ย
เชี่ยหน้าไม้กลกลับมาอีกแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
นี่ไง
คาตานะ
มีมังกร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไล่ระบำดาบ
เฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเท่
อุ้ยเลนส์อุ้ยจระเข้ไอ้ตัด
เหี้ยจระเข้
จระเข้แรดอุ้ยอะไรอ่ะนอแรดเหรออุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เชี่ยก็เท่
เออ
รถบินปะ
เออเป็นไปได้ไหม
ตรงนี้แต่ผู้ไร้ปอดทุกคน
และจงมอดไหม้ไปกับเปลวเพลิงแห่งเมสอะไรวะ
แอบเป็นไปได้ไหมเป็นเทล่า
เฮ้ยมันเป็นเฮ้ยมันแต่งตัวคล้ายๆครอบครัวก็อดฟรีนะไอ้เหี้ยเนี่ย
มันบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชนะแต่ว่าเป็นผู้แพ้มันหมายถึงพวกเครื่องเทพที่แพ้ไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ใช่ไหม เชี่ย
เหี้ย
เป็นพวกไอ้เหี้ย
แค่มา
มึงจำได้ไหม
ที่มัน
ดูทันนะ
ไอ้
โดนขับไล่ไปก่อน
สุสานเต่าระฆังอ่ะมันบอกว่านั่นน่ะคือสุสานครึ่งเทพนะ
อ๋อเหรออุ้ยนี่ใครนี่ใคร
อ๋อ
เฮีย
นี่ใครนี่ใครนี่ใครนี่
นี่ไง
ใครนี่
แม่ไอ้แม่นั่น
ไวฟู
เจ๊ไอ้เจนี่ยืนไอ้เจนี่ยืนนั่งหลาเลยไอ้สัตว์อันนี้
น่ะตัวตะปุงว่ะ
ให้แบบแคร์เพิ่งมาให้แบบแคร์มาดูปะ
ดาบคู่ แทนเพิ่งมาเดี๋ยวดูอาวุธก่อนเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเจาะค่อยๆไป อันนี้ดาบคู่ไอ้เชี่ยมันใช้แบบใช้ด้ามตีด้วยภูมิ
เออ
อันนี้มีดคู่ปลามีดคู่ปลาอันนี้ไม่มีนะอันนี้ใหม่ใช่ไหมมีดคู่ปลาเนี่ย
เท่นะฟันใหม่
โอ้น่าจะเป็นเท่าสงครามแบบปลามีดแล้วก็กับโลกมาปะ
อันนี้เวทใหม่อันนี้กูสงสัยเวทผีเสื้อดูมันระเบิดดิ
เวทผีเสื้อระเบิดผีเสื้อแล้ว
ดูดิระเบิดผีเสื้อ
น่าจะเป็นเวทหลับนะคิดว่า
ไอ้นี่
นี่อันเนี้ย
ชิโนบุชิโนบุ
มันมีตัวหนึ่งเว้ยที่โผล่ในเนี้ยมันคือตัวละครที่เคยโดนตัดออกไปก่อนหน้านี้เว้ย
เหรอ
เออ
แต่ไม่รู้อ่ะมึงดูอันนี้ก่อนมึงดูอันนี้ก่อนไอสัตว์ยังพูดถึงเรื่องอะไรมึง
อื
เอ
ดูอันนี้ก่อนไอสัตว์
ม
อ
เตะเตะออกล้อม
เตรียมบอกลบไอ้เหี้ยนี่ตัวปลายเหรอนี่
I presume you
<laughs> อันเนี้ยจริงๆอันนี้คือเรามาดูอีกรอบนึงนะบูมเพราะต้นคลิปกูให้เขาดูไม่มีเสียงไม่มีหน้ากูแล้วคือกูลืมเปิดกล้องไว้บูมเข้าใจปะ
ลืมเปิด
Pure and
กู
กล้อง
radiant.
ลืมเปิดกล้องอย่างเงี้ยประมาณแบบกูจะไปดูแต่ละฉากก็ไม่ดูทั้งหมดอ่ะนึกไว้บูม
อ่า
ค่อยๆดูไปเว้ยสิ่งที่กูสนใจอ่ะ ชุดนี้กูสนใจอยู่นะ ชุดโรมันอ่ะแต่หน้าโคตรอุบาทเลยมึงเห็นหูมันปะกูนึกว่าใส่หูฟังไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยอ่ะ
จุดเลย กี่กี้อ่ะ
กี้แต่ชุดมันเท่นะชุดมัน
ชุดเท่ชุดเท่แต่หมวกแม่งไม่เท่เลย
เท่ดาบ ก็เป็น long sword ใช่ไหมดาบเป็น long sword ซึ่งไอเนี้ยบักแม็กมันบอกว่ามันเป็นตัวละครที่ถูก เหี้ยสักอย่างเหมือนว่ามัน remodel เหี้ยเออเอาออกไปแล้วกลับมา
ถูกเอาออกไปเอาออกไปแล้วมัน remodel กลับมา
ถ้าผิดก็ด่าไอ้เหี้ยแม็กนะกูไม่รู้ด่าแม่งเลย
ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยนี่บึงพิษโคตรหนักเล่นนะบูม
บึงพิษหรือบึงมรณะเออเพื่อนหน้าตา
อาจจะโคตรมหามรณะพิษก็ได้ใครจะไปรู้ไอ้เหี้ย ไม่รู้ อันนี้บอกแม่บอกว่ามันเหมือนเป็นที่สร้างไหใช่ไหมเหมือนแบบ
ใช่อันนี้
อืม
ที่กำเนิดไห
รูปทรงเดียวกับไหที่อยู่ตามต้นไม้กับฟากอเล็กซานเดอร์เลย
กูก็คิดว่าใช่แล้วตรงเนี้ย reference มาจาก Berserk จริงเคยพูดไปแล้วแหละ แต่พูดอีกรอบหนึ่งใช่ปะ
อืม
<laughs> ตอนนั้นไม่ได้เปิดกล้อง
คุยอีกรอบหนึ่ง
เหมือนตอนที่แบบกัดมันลงไปช่วยกีฟิตเหมือนเหี้ยเหมือนแบบเหมือนมากๆอ่ะกูบอกเลย แล้วมันจะมีน่าสนใจไอ้ตรงนี้คืออะไรแม็กมันใช่แบบว่าไอ้ดันที่มันมีรถไหมใช่ไหมหรือว่าเป็นสถานที่ใหม่
เจอที่ใหม่นะ
ไม่ใช่หมายถึงแบบมันเป็นดันที่แบบว่าเหมือนปกติมันจะมีไอ้รถม้าส่งเมืองแบบงืดงืดงืดงี้ใช่ไหม
เออที่ใหม่
ไม่มั่นใจว่ะ
กูเลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็น
แต่ดูจากวีลาวาก็น่าจะภูเขาไฟปะ
หรอ กูว่ามันเหมือนโรงหลอมเหล็กอะ
มัน ก็ใช่นะเพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วยเห็นไหมมีอะไรนะลูกกรงด้วย
ถูกไหม ใช่ แต่กูเลยคิดว่ามันเหมือนโรงหลอมเหล็กแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
They were never saints.
พวกเขาไม่ใช่ เทพ
They just happened to be on the losing side of a war.
น่าจะลงหล่อ เหล็กไอ้นี่ปะ
เหี้ยเนี่ยหลอมมีเหี้ยนี่ขึ้นมา เท่นะเท่นะแต่น่าจะเป็นแบบตัวคล้ายๆมังกรอะ
อันนี้อะไรเนี่ย สัตว์ประหลาด เสาล้อมบ้าน
น่าจะเป็น
ชาวบ้านเหี้ยเลย
ซุปเปอร์ยูนิค
สองบ้าน
เหี้ยนี้กูเดาว่ามันต้องเป็น
อุ้ย
mimic หรือหนอนอะไรสักอย่างกาย อันนี้บอส
อันเนี้ยมีคนสังเกตว่ามันคือคนต่อตัวกันนะเว้ยมึงลองสังเกตดู
จริงเหรอ
ใช่มึงลองดูฉากที่มันยืนอ่ะ
ว้า
เดี๋ยวรอดูฉากที่มันยืน ไม่ใช่ฉากนี้ไม่ใช่ฉากนี้
ฉากไหนวะ
อยากยืน
นี่ฉากนี้ฉากนี้
มันไม่ใช่ร้อยกิ่งเหรอ
เออว่ะมันร้อยกิ่งหรือเปล่า
อันนี้นี่มันยืนกันอยู่นี่มันซ้อนกันอยู่มันซ้อนกันอยู่สองตัวนี่ไง
เห็นไหม
ข้างล่างข้างล่างหัวน่ะ
ทำไมกูไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เออนึกภาพไปอะคนเชิดมันก่อน
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
เออ
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นข้างบนเลย
เที่ยสามพี่น้อง
เอ้าถ้างั้นมันเป็นแต่ว่ามันคือโอเมนนี่ใช่ไหมมันคือโอเมน
น่าจะใช่
มันคือเด็กต้องสาปแต่ว่ามันคือเด็กต้องสาปแฝดเลยที่แบบว่ามันยืนซ้อนกันเหรอหรือไง
น่าจะ คณะเชิดสิงโตของเด็กต้องสาปหรือเปล่า
คณะเชิดสิงโตเด็กต้องสาปโอ้โหเหี้ยเลยถ้ามีจริง
มาหากำไรนะ
นี่ไงแล้วแม่งมันใช้สายฟ้าสีทองได้ด้วย
เออใช้สายฟ้าสีทองแรกแสดงว่าน่าจะทันยุคก็อดวินอยู่
น่าจะทันใช่ไหม
ใช่
และไอ้เหี้ยเนี่ย ท่านแม่
อย่าลืม
ปรารถนาจะมอบ
อย่าลืม
ตำแหน่งราชา
อย่าลืม
ตอนนี้ทุกคนก็มีคำถามเดียวกันอ่ะมันคือใคร
ใช่ไหมมันคือใคร
ใคร
ซึ่งแม่ง มันใส่ชุดสีแดงมันเหมือนแบบมันเหมือนพี่น้องราดาน่ะกูดูมันเหมือนอ่ะคล้ายๆอ่ะมันแดงๆมันแดงๆอ่ะ
แต่ไอเช่นนี่คือรวมของแสลงของลัทธิหมดเลยนะ
เหรอ
เออคือ
เนี่ยแล้ว
พวก Golden Order อ่ะมันเกลียดงูเกลียดมังกรเกลียดมรณะใช่ไหมมารวมที่ตัวมันหมดเลย
รวมหมดเลยใช่ไหมมีกายอาวุธใหม่นี่มึงดูอาวุธใหม่
อันนี้ไม่สนใจ
อันนี้มีด
สนใจอันนี้
มีดคู่ปลา
นี่เท่เนี่ยนี่แทนแต่งเป็นดาบพมินเนี่ย
อันนี้เวทใหม่
เดี๋ยวว่ะ
เวทผีเสื้อ
ไอ้เนี่ยข้างหลังมึงดูดิไอ้ฉากที่ใช้เวทหลับอ่ะมึงดูข้างหลังไอ้เดี๋ย
ทำไมเป็นเหี้ยอะไร
แม่งหน้าตาเหมือนองคุลีเลย
หน้าตาเหมือนองคุลีเหรอ
เนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ
สองนิ้วอ่ะ